ผมเชื่อว่าทุกคนมีของดีอยู่ในตัว แต่บางทีเรามองข้ามมันไป ผมจะบอกอะไรให้นะ การรับจ้างถ่ายภาพปลดตัดต่อเบื้องต้นเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ย ใครๆก็ทำได้ ใช่ ใครๆก็ทำได้ แต่ไม่ใช่ใครๆจะทำได้ดี ผมเคยเจอช่างภาพที่อุปกรณ์เทพ แต่ถ่ายออกมางั้นๆ และผมก็เคยเจอคนที่ใช้แค่มือถือ แต่ถ่ายออกมาโคตรว้าว ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะหัวใจสำคัญกว่าอุปกรณ์ การรับจ้างถ่ายภาพมันไม่ใช่แค่กดชัตเตอร์ มันคือการเข้าใจแสง การเข้าใจองค์ประกอบ และที่สำคัญการเข้าใจคน การตัดต่อเบื้องต้น มันไม่ใช่แค่ตัดต่อคลิปให้สั้นลง มันคือการเล่าเรื่อง การสร้างอารมณ์ และการทำให้คนดูอินไปกับสิ่งที่เรานำเสนอ ผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะ มันต้องฝึก มันต้องลองผิด ลองถูก แต่ผมกล้าบอกเลยว่า ถ้าคุณเริ่มวันนี้ คุณจะเก่งขึ้นทุกวัน สิ่งที่ผมอยากให้คุณคิดคือ คุณอยากเป็นแค่คนที่ถ่ายรูปได้ หรือคุณอยากเป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพถ่าย คุณอยากเป็นแค่คนที่ตัดต่อวิดีโอได้ หรือคุณอยากเป็นคนที่สร้าง Impact ให้กับโลกใบนี้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ แค่เริ่มแล้วอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านี้ เรื่องการถ่ายภาพ เรื่องการตัดต่อ เรื่องการสร้างรายได้จากสิ่งเหล่านี้ ฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ ผมจะเอาประสบการณ์ตรงมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม คุณมีดีมากกว่าที่คุณคิด